ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่ 17 กันยา 2565 ยายแมวมาหามาเบิ่งสวนค่ะ อันนี้เป็นอ้อยเนาะ ยายแมวก็ปลูกอ้อยไว้ค่ะ 10 กว่าไร่อยู่ แล้วก็นี่มานี่เฮ็ดไว้เฮ็ดผักค่ะ ก็มีหมากลิ้นไม้เนาะ หรือลิ้นฟ้า ก็ใกล้สิเบิดแล้วค่ะ หมากลิ้นไม้ เพราะว่ามันโทรมเนาะ ทางนี้ หมากลิ้นไม้นี่มีอยู่ประมาณ 3 ไร่กว่าค่ะ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างยายแมวปลูกมะพริกเศรษฐี หรือมะพริกกะเหรี่ยงนะคะ ไว้ ก็น้ำโซ น้ำโซมันดินมันเปียกเนาะ มันก็บ่ค่อยเป็นหมากเท่าใด ก็ใกล้สิเบิดแล้วเนี่ย ก็เบิดแล้วยายแมวก็คิดไว้ว่าสิปลูกบวบงูค่ะ ก็รอเบิ่งยายแมวไปเนาะ ส่วนทางนี้ที่เป็นไร่ ไร่กว่านี่ ทางนี้ 2 ไร่เนาะค่ะ ฝั่งนี้ ทางนี้หมากลิ้นไม้อีกไร่หนึ่ง ยายแมวก็ได้ปลูก อันข่าเหลืองค่ะ ไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ กับตะไคร้นี่ มาเบิ่งค่ะ หามาเบิ่งสวนค่ะมื้อเนี้ย ว่างวันเสาร์ บ่ได้เลี้ยงหลานค่ะ ข่าเหลืองนี่ก็ปลูกในตั้งแต่เดือนมกราพุ้นนะคะ ปลูกไว้ทำพันธุ์ปีหน้าเนาะ ใส่ป่าหมากลิ้นไม้ไว้ หรือหมากลิ้นฟ้าค่ะ ค่ะ มาเบิ่งสวนว่ายายแมวเฮ็ดหยังแด่เนาะ 5 ไร่เนี่ย 5 ไร่นี่ผสมผสานกันไว้เนี่ยค่ะ โอ้ แตกหน่องามอยู่ค่ะ เฮ็ดจังใดก็งามค่ะ ปลูกซื่อๆ บ่ได้มีฮองพื้น บ่มีหยังแล้วค่ะ ก็ได้เอาขี้งัวมาใส่เนาะ ครั้งหนึ่ง ยายแมวเอามาใส่ไว้ค่ะ กอใหญ่อยู่ค่ะ มันถูกใส่ยืด ยืดนำอันหมากลิ้นไม้นะคะ ปลูกไว้นี่ประมาณงานหนึ่งนะคะ สับไว้เนี่ย ก็ว่าไว้ขยายปีหน้าว่าสิปลูกจากเป็นไร่เนาะ มันข่าเหลืองเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ไปเบิ่งอีกเนาะ ว่ามันมีหยังแด่ 5 ไร่ที่จ่งไว้เฮ็ดผักนี่ค่ะ เพราะว่าเลี้ยงหลานแด่ เฮ็ดผักแด่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแปลงนี้ก็ยายแมวก็ได้ปลูกอันมะพริกไว้เนาะ ตอนนั้นมะพริกใส่กับผักชีไทย ผักหอมป้อมนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาพุ้นนะ เนี่ยปลูกไว้อะ แล้วก็ใส่มะพริก มะพริกก็ตัดต้นทิ่มแล้วค่ะ ยายแมวก็สิมีโครงการใหม่ ยายแมวสิปลูกมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศน้อยเนาะ อันเขือบ้านเฮานี่น่ะ ที่ใส่ส้มตำนะคะ ก็เลยให้ตะวังเอาต้นมะพริกออกละ นี่ค่ะต้นมะพริกอะ มันบ่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ค่ะ มะพริกนี่ พริกเศรษฐีเนี่ยเนาะ หรือพริกกะเหรี่ยง หรือมะพริกอันหั้นเนี่ย มันเขาเอิ้นมะพริก พริกกะเหรี่ยงบ่ นี่ค่ะมะพริกอะ เป็นโรคค่ะ แล้วก็ใบมันก็เหลือง นี่เห็นบ่ อย่างทางฝั่งนี้ก็เป็นเนี่ย ปลูกไว้ฮ่ม ฮ่มก็เป็นบาดค่ะ น้ำก็โซเนาะ บ่ได้ผลเลยค่ะ ปีหน้านี่อาจสิเป็นมะพริกฮอตก็ได้ เพราะว่ามันบ่มักดินแบบนี้เนาะ ยายแมวสังเกตเบิ่งแล้วมันบ่มักดินเหนียว เพราะว่าดินบ้านนี้มันเป็นค่อนข้างดินเหนียวเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นดินทราย มะพริกนี่มันมักดินทรายค่ะ อันนี้ก็ให้ตะวังมาฉีดยาหญ้าแล้วก็เฮ็ดหลักไว้สำหรับปลูกมะเขือเทศ ยายแมวก็หว่านเบี้ยไว้แล้วเนาะ เพราะว่าเฮิงไฮ่ ยายแมวไปปลูกไว้บ่ขึ้นค่ะ หดน้ำครั้ง บ่ได้หดน้ำ อันฝนตกครั้งเดียวแล้วมันขึ้นมาเลย บ่ได้หดน้ำก็เลยบ่ขึ้นค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ เอามาลงที่นาค่ะ ที่เฮิงไฮ่ว่าสิไปปลูกอันมะกระเจี๊ยบค่ะ เนาะ อันนี้ยายแมวก็ปลูกอันต้นมะลินไม้ไว้ค่ะ เพกา แล้วข้างๆ ยายแมวก็สิปลูกมะเขือเทศคือเก่านะคะ แต่ยายแมวก็สิเฮ็ดแบบใหม่ บ่เอาขึ้นหลักข้างกลางค่ะ สิปลูกข้างๆ นี่ค่ะเด้อ เนี่ย ยายแมวเตรียมไว้ คือแผนไว้นี่ คือสิเฮ็ดหลักไว้จั่งซี้ แล้วก็สิเอาไว้ สิให้แค่เพียงหัวเข่า เพราะว่ายายแมวสิสาน อันเอาเชือกค่ะ สานไขว้กันไว้ให้มันยองขึ้นแค่หัวเข่าก็พอ เพราะว่าเอาขึ้นสูง เทื่อมันหักค่ะ มันก็เลยบ่ได้ผลเท่าใด ก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะ ลองเบิ่ง ยายแมวจะหาสิปลูกมะเขือเทศขายค่ะ ตอนนั้นปลูกแค่กินก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ ต้นสองต้นก็ได้กิน แต่เฮ็ดขายนี่เฮ็ดยากอยู่ค่ะ มะเขือเทศเนี่ยค่ะ กดติดตามยายแมวไว้เด้อ ว่ายายแมวสิเฮ็ดได้ผลบ่ สิดีบ่ แบบใดดีค่ะ วันนี้ก็ไปเบิ่งเบี้ยเนาะ เบี้ยว่ายายแมวหว่านไว้แบบใด ค่ะ วันนี้ยายแมวก็มาแก่หญ้า แก่หญ้าเสร็จก็หดน้ำเนาะ ผักคาดหมู่น้อย วันนี้มาเบิ่งทางนี้ ทางนี้เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเบิดแล้วค่ะ เพราะว่าต่อไปยายแมวก็สิตัดต้นแล้วก็สิหว่านผักคาดเป็นรุ่นที่ 3 เนาะ ไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นค่ะ มันออกหน้าหนาวพอดี ไปเบิ่งเบี้ยมะเขือเทศเนาะ ค่ะ มื้อนี้ผัก อันนี้เป็นป่าผักคาดรุ่นแรกเนาะ ยายแมวพอรู้ว่าหังเพิ่งให้หว่านบ่ขึ้น ปลูกบ่ขึ้นมะเขือเทศนะ ยายแมวก็เลยเอาในมาหว่านตรงข้างๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใกล้สิฮอดปลูกแล้ว ยายแมวว่าสิปลูกวันจันทร์วันอังคารนี่แหละค่ะ เพราะฝนมาเนาะ เบี้ยมันนะ หว่านไว้ทางฮิมมันเนี่ยค่ะ ทางข้างแปลงเนี่ยเนาะ อันนี้ผักคาด ผักคาดรุ่นแรกค่ะ มาเบิ่งกัน เบี้ยหอปลูกแล้วค่ะ แต่มันอ่อนปุ๋ยอยู่เนาะ ก็เลยว่า รอฝนมา ก็สิไปลกไปปลูกเลยค่ะ อันนี้ผักคาด คาดก็ยังตัดบ่ได้ เพราะว่ามันยังบ่มีดอกเนาะค่ะเนาะ แม่ค้าเพิ่นมักดอก รออีกประมาณจะครึ่งเดือนนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ยายแมวพามาเบิ่งสวนยายแมวเนาะ ว่าเฮ็ดหยังแด่ บ่ค่อยได้เฮ็ดผักอย่างอื่นนำเพิ่นนะคะ เพราะว่าคาเลี้ยงหลานเนาะ ก็เลยเฮ็ดผักแบบที่บ่ได้เร่ง บ่ได้ดูแลยากพอปานใด อย่างคนอื่นเพิ่นก็ปลูกผักกะหล่ำดอกอย่างนี้คือได้ดูแลค่ะ ดูแลดี ต้องดูแลเอาใจใส่ดีกว่านี้ค่ะ นี่เฮาก็ว่างวันเสาร์อาทิตย์จั่งค่อยได้มาเฮ็ดเนาะ ค่ะ ถ้ามัก อยากรู้ว่าทางหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดผักเป็นจั่งใด เฮ็ดหยังแด่ ก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ยายแมวสิหาเบิ่งว่าวิธีเฮ็ดวิธีทำของทางหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดหยังแด่ เฮ็ดจั่งใดแด่ มีกำไรมีขาดทุนจั่งใด ยายแมวก็สิบอกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ สวัสดีค่ะ